ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสด <coughs> พิธีกรรมบวชเนกขัมที่วัดต้นสน พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิ์ผล ให้ท่านสาธุชนที่อยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มบุญกับผู้ที่บวช การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองและโรคภัยไข้เจ็บตัวเราเบาบางจางหายการเงินการทองคล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษาและตอบแทนคุณพ่อคุณแม่กตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องมือขับเคลื่อน ขยับกระเยื่อนให้มีแต่ความเจริญ บอกชื่อ
นายวิจิตรพงศ์วดิตครับ มาจากศรีประจันทร์บวชแก้
แล้วก็มาอวดเรื่องอะไร
มาบวชแก้บนให้น้องครับ
ให้น้องเป็นอะไร
น้องผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจครับ
อายุเท่าไหร่อะ
ผมอะ
เอ็นออง
น้องอายุหกสิบเฮ้ยห้าสิบแปดห้าสิบแปด
อ๋อ ห้าสิบแปด
ครับ
เป็นโรคหัวใจนะ
ครับ
แล้วตอนนี้ปลอดภัยแข็งแรงดีนะ
ปลอดภัยแล้วครับ
บ่นไว้กี่วัน
สามวันครับ
กี่วันนะ
สาม
สามวัน
ครับ
เอาท่านต่อไปเดี๋ยวพูดดังๆหน่อยนะให้ไมค์ใกล้ปาก
ขอนมัสการค่ะพระอาจารย์ วันนี้ข้าพเจ้าเรนูกองสงฆ์มาบวชแก้บน เพื่อให้ทำงานได้ไปถึงเดือนธันวา
ชื่ออะไรนะ
เรนูกองสงฆ์ค่ะ มาบวชแก้บน
เรนูนะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร
และอีกวันหนึ่ง บ้านหนูอยู่อยุธยา แต่เนื้อพักอยู่ที่เขตโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
มาบวชแก้บนเพื่อให้
ไม่ไม่
จ้ะ
เป็นห่วงไม่ได้จับไม่
อืมค่ะ
โอ้อย่างนั้นยังไม่ถูกด้วย
มาแก้บนเนี่ย
เนี่ยจับไม้อย่างนี้จับไอ้
จ้ะ
ตรงนี้มันเอียงนะฮะใช้ได้
มาบวชแก้บนค่ะ เพื่อให้ได้งานทำถึงเดือนธันวาและจะบวชให้หนึ่งวัน และอีกหนึ่งวันขอให้หายเจ็บหายป่วยให้โรคหายภายภายในกายนอกกายให้หายให้อีกหนึ่งวัน และบวชอีกหนึ่งวันเสริมบารมี เป็นสามวันข้าพเจ้าขอได้ร่วมค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่อาศัยวันละสามร้อยเป็นสามวัน
เลยจะ บนให้โยมเองเหรอให้ตัวโยมเองเหรอหรือบนให้ใคร
ค่ะ หนูบวชเอง
บนให้ให้ตัวเองนะ
ค่ะ
ให้มีงานมีการทำ
ค่ะ มีการทำ
แล้วแล้วทำงานอะไร
ตอนนี้หนูออกงานแล้วและนี่ขอเขาทำอยู่
แต่จะหางานใหม่ทำ
ทำตอนนี้ได้ทำแล้วขอเขาแค่
ต่อได้ทำได้งานอะไรทำ
แค่เดือนเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
รับจ้างเขาไปวันวันหนึ่ง
เป็นแม่บ้านฝรั่งหรือว่าแม่บ้านทั่วไป
คนไทยเรานี่แหละ เพราะว่าหนูอยากทำเพราะไม่มีเงิน
ได้
มีงานก็มีงานทำก็มีเงิน
ได้เดือนได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
ขอแค่วันละร้อยกว่าบาท
วันละร้อยกว่าบาท
มาอยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่าอยากอยู่ได้มาบวชที่วัดต้นสน
ได้ ได้เป็นรายวันเลยใช่ไหมได้ทุกวัน
จ้ะ ได้ทุกวัน
วันละร้อยกว่าบาท
ค่ะ
นั่นก็
ก็มาบวชว่าขอให้มีงานทำแล้วจะมาบวชให้หนึ่งวัน
ก็พอใช้ได้
แล้วขอให้หายเจ็บหายป่วย
อ่า
ทุกอย่างก็บวชให้อีกหนึ่งวัน แล้วเสริมบารมีให้อีกหนึ่งวัน แต่ตัวข้าพเจ้านี่ร่วมค่าน้ำวันละหนึ่งร้อยสามวันก็สามร้อยและค่าไฟอีกหนึ่งร้อยสามวันก็สามร้อยและที่อยู่อาศัยวันละหนึ่งร้อยก็สามวัน และถวายแด่พระอาจารย์สามร้อยรวมเป็นหนึ่งพันสองร้อยทรัพย์ของข้าพเจ้านี้
ครับ
แล้วที่หลวงพ่อบอกว่า อ่าบวชอะไรนะเมื่อกี้หนูบอกว่าจะขอบวชให้
มันจะบวชพระ
พระสงฆ์ให้เป็น
อ่า
อ่าบวชหน้าให้เป็นสงฆ์อย่างนั้นหนูรวมทำบุญเอาไว้ด้วยเลยได้ไหม
เนี่ย เอาเอาตั้งใจไว้ด้วย
จ้ะได้เลย
บวชชีบวชพระบวชเด็กขำบวชพระบวชเดนบวชเถนบวชชี
เพราะว่า
บวชอะไรที่บวช
ให้หลวงพ่อจัดให้นะให้หลวงพ่อจัดให้
ที่เดี๋ยวได้ได้ท่านต่อไปเลยจ้ะ
เนี่ย
จุดวราพรอยู่สหรัฐอเมริกา
หนูร่วมเอาไว้เนี่ยบวช จ้ะเนี่ยหนึ่งพันเอ่อสองพันสองร้อยเนี่ย
เอาเงินใส่บาตรทำบุญวันละบาทนะ
จ้ะหนูให้หลวงพ่อเก็บไว้เนี่ย
เออดีมากเลย ทำบุญวันละบาท
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ ชื่อวราพรแจ่มแจ้งค่ะ มาบวชเสริมบารมีสองวันค่ะ
อยู่สหรัฐอเมริกานะเดินบารมีแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
หลานนะครับที่ตัดผมไปไปเป็นไงบ้างสบายดีไหม
โตแล้วค่ะ เนี่ย วันเกิดเขาจะถึงเนี่ยค่ะหกขวบ
อ่า อ่าหกขวบแล้ว
ค่ะ
ท่านต่อไปเนี่ย
กับนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูอัชยาชวิรินทรกุลค่ะ มาบวชเอ่อแก้บนแล้วก็บวชเสริมบารมีอัชยาชัยวิรินทรกุลอัช
ชื่ออะไรนะ อัจ อัจฉริยา
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร
เอออยู่ฝั่งกันนู้นค่ะ อยู่
ฝั่งอันไหน
เอ่อทางบ้านรอ
ฝั่งบ้านลอ อ๋ออยู่บ้านลอ
ค่ะ ค่ะ มาแก้บน
แล้วก็บวชเรื่องอะไร
บวชแก้บนกับเอ่อเสริมบารมีค่ะ
บนเรื่องอะไรไว้
อ๋อบนตั้งแต่ปีที่แล้วที่ลูกยังไม่ได้มาแก้ว่าให้สุขภาพดีแล้วก็จะมาบวชให้
ให้สุขภาพดีตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
เพิ่งได้โอกาสเรื่องงามยามดีมาบวชปีนี้แล้วบวชกี่วัน
เอ่อหนูบวชศึกออกวันวันพุธเช้าสองวัน
อ่าใช้ได้อ่าท่านต่อไปจ้ะ
นางสาวอำไพ หาปัญญาจ้ะ มาบวชเสริมบารมีสามวัน มาจากอยุธยาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เสริมบารมีจ้ะ
ชื่ออัมภัยนะอัมภัยนามสกุลอะไร
หาปัญญาค่ะ
หาปัญญานะแล้วมันทำกี่การอะไร บอกได้ไหม <laughs> ไม่ต้องบอกเลยบวชกี่วัน
สามค่ะ
สามวันอ่าท่านต่อไป
กราบนมัสการค่ะ นางสาวอริยา สิงหนาทค่ะ
อริยานะ
อริยาค่ะ
อริยา
บวชเสริมบารมีค่ะ สามวันค่ะ
อยู่อยุธยานะ
อยู่อยุธยาค่ะ
อริยาท่านต่อไป
ชื่อบุญบุญเรียมมาอยู่สมุทรสาครจะมามาบวชเพื่อเตี่ยแม่แล้วก็เข้าพรรษาจ้ะ
บวชชื่ออะไรนะ
บวชห้าวันจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบุญเรียมแก้วสาครจ้ะ
บุญเลียมนะ
บุญเรียมอยู่สมุทรสา
อยู่อยู่ที่ไหน บุญเหลือมหรือบุญเลียม
อยู่อยู่สมุทรสาครจ้ะ
อุปาไก่เนี่ยโอ้ยคนสมุทรสาครคนรวยๆทั้งนั้นเลย
บวชห้าบวชห้าวันจ้ะ
บวชเรื่องอะไรบ้าง
เข้าพรรษาเข้าพรรษาแล้วก็เตี่ยแล้วก็เตี่ยแม่ทิศเตี่ยแม่
เข้าพรรษา แล้วก็ให้เตียให้แม่
แม่จ้ะ
แล้วอะไรอีก
ไม่มี
บวชกี่วันสรุปแล้วกี่วันบวช
ห้าวันจ้ะ
ห้าวันนะ สาธุ